หล่อเกิน น้องฑีฆายุ กับภาพแห่งความสำเร็จ แอนนี่ บรู๊ค โพสต์เพราะอยากให้ใครสักคนผ่านมาเห็น เติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆ สำหรับน้องฑีฆายุลูกชายสุดที่รักของคุณแม่แอนนี่ บรู๊ค ซึ่งล่าสุดแม่ได้โพสต์ภาพลูกชายลงอินสตาแกรมกับรางวัลของความพยายามของน้องฑีฆายุ และยังบอกด้วยว่าพอร์ตโฟลิโอที่แม่ลงนักหนาไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อให้ใครสักคนได้ผ่านมาเห็น ซึ่งแม่พูดมาตลอด แต่โมเมนต์นี้นอกจากจะดูที่ความเก่งความสำเร็จแล้วก็อดโฟกัสความหล่อของน้องฑีฆายุไม่ได้จริงๆ ความหล่อเพิ่มขึ้นตามวัยจริงๆ ซึ่งแอนนี่ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า รางวัลของความพยายามงดงามเสมอ วันนี้โรงเรียนนานาชาติสาธิตคริสเตียนนนทบุรี ICSA โรงเรียนนานาชาติระดับอินเตอร์เปิดประตูให้น้องฑีฆายุในฐานะ ambassador โรงเรียนอินเตอร์ที่มีคุณภาพเพราะนักเรียนคือครอบครัวและคนสำคัญ เบื้องหลังของความสำเร็จของเด็กคนหนึ่งไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่มันคือความตั้งใจและมุ่งมั่น พอร์ตโฟลิโอที่แม่ลงนักหนาไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อให้ใครสักคนได้ผ่านมาเห็น ซึ่งแม่พูดมาตลอด ครั้งแล้วครั้งเล่าแสงเล็กๆ ที่เด็กคนหนึ่งจุดมันขึ้นมาด้วยมือของเขาเองวันนี้ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ในฐานะคนเป็นแม่ไม่มีอะไรล้ำค่าไปกว่าได้เห็นลูกเติบโตในที่ที่เห็นคุณค่าของเขาและความตั้งใจของแม่ ขอส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับทุกบ้านที่ยังมีลูกๆที่มีความฝันมุ่งมั่นพยายาม และมีพ่อแม่ที่ยังต่อสู้และเคียงข้างพวกเขา โอกาสไม่ได้เกิดจากโชคเสมอไป บางทีมันคือผลของใจที่ไม่ยอมแพ้